โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มากันในเกม Cardfight Vanguard Dear Days เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น story ของ Yuyu คุงต่อนะครับ ตอนนี้คือ main ที่เราต้องเล่นจะเป็น ปะทะกับเมกุมิจังนะครับ ก็เป็นอีก deck หนึ่งที่ ตึงเอาเรื่องนะ ถ้ามัน Persona อะไรได้นะครับ
いえいえ。
นี่ซ่อมเสร็จแล้วจาก part เดิมนะครับ รักษาคำพูดนี่หว่า
はい。
โอเค
な。うーん。
มาแล้วเมกุมิมาแล้ว
どうした？
うわ
な。
なんでなの？
เอา
だってさ。ね
เอา
え。
ซ่อมใหญ่
と。
うーん。
อ้าวโมโหเลย
行くよ。
มาสู้กับฉัน Yuyu
え？
หืม เอางงกันหมด
どうしたんですか？
อะไรเหรอครับคุณเมกุมิ
それは。
I don't even know เอาเพื่ออะไรเนี่ยเมนมาเปล่า <laughs> But something got me ticket off
えっと、うーん。ファイトしましょう。
มาเริ่มไฟกันเถอะ สาเหตุที่ผมเมื่อกี้ผม ผมเงียบๆแล้วก็พูดๆนะครับ เพราะว่าบางประโยคผมแปลไม่เป็นนะ โอเค
お願いします。
よっしゃ、行くよ。ファイト。
ไฟโด เนี่ย โอ้โห มือดีนะเนี่ย ไม่ต้องกลับเลย
スタンドアップ、ヴァンガード。
僕のターン、ドロー。
ส่วนฉันจั่ว ทิ้งทิกสตาร์แม่ง เอ้แต่ตัวเริ่มเราก็เป็นทิกสตาร์อยู่แล้วนะ อันนี้ก็น่าเก็บไว้ใช้นะ แต่ช่างแม่งเหอะไป
ライド。
End turn
ターンエンド。
私のターン。ドロー。ライド。スキル発動。
เมกุมิก็ใช้เป็น nation สีเขียวนะครับ
ヴァンガードにアタック。
เป็น nation ที่
ノーガード。
ค่อนข้างจะเก่งมากๆ
ドライブチェック。
และมีหลายสายที่ โกงจนติด tier ตอนนี้เลย
ダメージチェック。
tier ตอนนี้ผมจะขอพูดถึง ช่วง booster ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์ห้า
ターンエンド。
นะครับ
スタンドアンドドロー。
เรายังไม่นับพวกวิวเดสอะไรพวกนี้นะ เพราะว่าเกมนี้ผมยังไม่ได้ซื้อแพ็ค วิวเดสอะไรสักภาคเลย
ライド。
โอเค เอาทิกตาคอลงช่องเรียกาศ เกมไม่ ไม่มัวแล้ว เมื่อกี้ part ก่อนจำผิดนะครับ เมาเมา Overdress
スキル発動。パワープラス。
โอเคครับ คอนิ่งไปด้วย จะได้การันตี
ヴァンガードに
ノーガード。
over trigger ไหม
ドライブチェック。やった、ヒールトリガー。
ฮิวเปล่า ตามดี skill นะครับ ก็คงได้ฮิวนั่นแหละ
パワープラス。
ダメージチェック。ドロートリガー。
อือหือ ได้ดอจนด้วยนะ
パワープラス。
เช็คโมฟจัด
ヴァンガードにアタック。
ไป
ガード。
ยังไม่ใช้นะครับ
ターンエンド。
私のターンね。ドロー。ライド。スキル発動。
มาละ กิวลินอะ
コール
Magnolia
コール。ヴァンガードにアタック。
อ่ะ ลอง no guard ก่อนครับ เผื่อได้ trig
ダメージチェック。
นี่ไง trig
ヴァンガードにアタック。
โอเค ไปเลยไปเลย
ノーガード。
ドライブチェック。
อย่าคีก็พอ
ダメージチェック。フロントトリガー。
สวย แค่นี้มันก็จะตีเรียเราไม่เข้าด้วยนะครับ เพราะเราได้ front ทุกตัวแถวหน้าบวกหมื่นอยู่แล้ว
ターンエンド。
僕のターン、ドロー。Nirvana にライド。
Nirvana ไลโด นี่
スキル発動。
คิวฮัตโต Vairina ขึ้นมือ ที่เราทำการโซทิกตาออกนะครับ เพราะเราสามารถทิ้งการ์ดหนึ่งใบแล้ว คอไอ้นี่ลงได้นะ คอทิกตาลงช่องเลียได้นะ เราจะทิ้ง จริงๆทิ้งทิกตาก็ได้นะ เออ
スキルを発動します。
ทิ้งแม่งให้หมด เดี๋ยว เดี๋ยวเธอหน้าก็ชุบได้อีกนะ ลง
スペリオルコール。Overdress。
Overdress
スキル発動。
สาเหตุที่ผมใช้ตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมจะปั๊มมือก่อนนะ
パワープラス。
อุ้ย over trigger ขึ้นมือ มีแค่สาเหตุเดียวคือผมจะปั๊มมือนั่นแหละ ไม่งั้นผมไม่ใช้หรอก เพราะตรงนี้ถ้ามันตีมันก็สตาร์สองหมื่นแล้วนะ แล้วก็ถ้าใช้ตัวนี้ก็เป็นสามหมื่น มันจะกดมากกว่านะ เพราะอีกฝั่งมันยืนเส้นหมื่นนะ ไม่เป็นไร
ヴァンガードにアタック。
เราเน้นมือครับ
Nirvana のスキル発動。
สกิลทำงาน
パワープラス。
ノーガード。
ドライブチェック。やった、ヒールトリガー。
มาดี heal trigger มี เอานี่นะครับ เพราะเผื่อเราได้ตัวเกรดหนึ่งชุบ เอาไหนดี นี่ไป
パワープラス。ドライブチェック。これで終わりにします。
อืม เจอ
まだよ。ダメージチェック。ドロートリガー。
เฮ้ยดอยอีกแล้วว่ะ
パワープラス。
ヴァンガードにアタック。
インターセプト。
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。ダメージチェック。フロントトリガー。
หุย โอ้โห
パワープラス。
trigger ทุกใบ แต่ช่างมัน
ターンエンド。
スタンドアンドドロー。
เราตีไม่ได้ละเท่ากับมันก็ trig ฟรี
呪角獣王 Magnolia にライ
มาแล้ว Magnolia พยายามอย่าให้มันขึ้น Persona Light นะครับ
スキル発動。
ไม่งั้นเราซวย
スペリオルコール。コール。スキル発動。パワープラス。コール。ヴァンガードにアタックだ。
อันนี้รับแบบ
ノーガード。
ドライブチェック。ドロートリガー。
ดอยอีกอะมันใส่ดอกี่ใบวะเนี่ย
パワープラス。ドライブチェック。
โอ้ถ้าดอมาคีมานี่โอ้โห
気張っていこう。
มึงจัด
ダメージチェック。
ดาเมจเช็คชื่อ มาฮา
Magnolia のスキル。
Nirvana กู
パワープラス。
โอเคครับ skill คือชี้แถวหลังและแถวหลังตีได้นะ
ヴァンガードにアタック。スキル発動。パワープラス。
เอาพลังของตัวเองเนี่ยบวกให้ตัวแถวหน้านะครับ
スキル発動。
skill มัน
パワープラス。
ไอ้นี่ด้วยเหรออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ หมื่นห้าหมื่นห้าน่าจะต้องการ เจ็บ
インターセプト。
ヴァンガードにアタックだ。
สองหมื่นมา
ノーガード。
รับ
ダメージチェック。
อืมมันมันไปหมดแล้ว
ヴァンガードにアタックだ。スキル発動。パワープラス。
รับไหม ผมกลัวเธอหน้ามันเล่นแรงว่ะ กาดอยู่ว่ะ ถ้าเกิดเราปิดไม่ได้เธอหน้าแล้วมันกระหน่ำมาเราเสียวตายนะครับ
ガードします。
ターン
僕のターンです。ドローします。マハー Nirvana
มาฮา Nirvana ไลโด โอเคครับเราจะใช้ skill นี้เลย เขาหนึ่ง อ่ะทิ้ง
スキル発動。
ขอขออนุญาตทิ้งมือก่อนนะครับเพราะว่า ไอตัวเกรดสี่ตัวหนึ่งที่เป็นเวล ที่เป็น Vairina มันต้องใช้ soul นะ ขอ ยิงหนึ่ง dam
ヒールトリガー。
เจีย
パワープラス。
มันก็ดวงดีเกิน ถ้าใช้นี่จะได้จั่วแต่เด็กเรามันจะ นี่ดีกว่า
オーバードレス。
Overdress
ヴァンガードにアタック。
ตีแม่งเลย สามได
発動。完全ガード。
ドライブチェック。
ไดวิเช็ค เฮ้ยมันมันเต็มมือเลยวะ
ドライブチェック。ヒールトリガー。
ฮิว trigger heal มา heal กลับนะจ๊ะ โอเคฮิว
パワープラス。
โอเคข้างนี้สามสี่แล้ว
ドライブチェック。フロントトリガー。
อืมสวย
パワープラス。ヴァンガードに
เอานี่ศาสตร์
スキル発動。パワープラス。
โอเคขออนุญาตใช้ skill ด้วยครับ อ่ะ เอานี่ไปเลยกูกลัว
ノーガード。ダメージチェック。フロントトリガー。
อืมยังจะได้ front อีกนะ
パワープラス。
ดวงดีเกินไปไหม
ノーガード。
เอ้ยมันห้า dam แล้ว
ダメージチェック。フロントトリガー。
turn หน้าเตรียมรับแรงกระแทกครับถ้ามันทำการ Persona Ride นะ
スキルを発動します。
โอเคเอา soul ก่อน
パワープラス。ターンエンド。
私のターンね。ドロー。ヴァンガードに
อ่าไม่ Persona Ride ว่ะ
ノーガード。
ドライブチェック。ドライブチェック。
อ่าเช็คบอร์ดอย่างนี้
ここで決めるわ。
ダメージチェック。
นี่ไง critical trigger
クリティカルプラス。
อ้าวมันตี อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ มันยังชี้มันยังชี้ได้อยู่ มันน่าจะชี้ตัวเกรดสองนะ
パワープラス。
โอเคว่าแล้ว
スキル発動。パワープラス。リアがスキル発動。
ตี rear guard ว่ะ
パワープラス。
การ์ดโด
ガードします。
リアガードにアタック。
เฮ้ย ทำไมมันเล่นแต่เรียวะ นี่ดีกว่า
ガードします。
ターンエンド。
スタンドアンドドロー。
ผมว่าเราไม่ไม่ชัวร์นะว่าปิดได้เปล่า เดี๋ยวต้องลองดู skill ใช้ไปไม่คุ้ม เพราะไม่ได้ยิง dam ตีแม่งเลย
ヴァンガードにアタックします。
ガードだ。
โอ้โห มันกาดสุดตัว
ドライブチェック。フロントトリガー。
อือหือ ได้ front ถูกจังหวะว่ะ
パワープラス。ドライブチェック。
trigger อีกไหม อีกใบหนึ่ง ขอ front
ドライブチェック。
เอ็กเปกต้าขึ้นมือตัวนี้นะ โอเคครับ แต่ได้ front เมื่อกี้ก็ดีมากนะ
ヴァンガード。
ノーガード。
อ้าว
ダメージチェック。
โอเคครับ จี จี เลย
本気のファイト楽しかったです。
คุณเมกุมิ
ありがとうございます。
อาริกาโตโกไซมัส
そうね。
เอ้า อารมณ์ดีขึ้น
ごめんね。
เฮ้ I'm sorry หึ
えっと。
Yuyu Yuyu งงอะ
うーん、ごめんなさい。
เอ้า ขอโทษ personal reason never mind
はい。
ประมาณว่า Yuyu มันจะขอโทษเพราะว่าแบบซ่อมเองพลักการหรือเปล่า
え？
หืมเมกุมิ รอสักแป๊บนะ
おい。
Hey where are you going I will be right back
うーん。
อะไรวะเนี่ย
そうだね。そうだな。
งง งงกันเป็นแถบ
よし。
โอเค นี่ไง น้องหมีมาแล้ว
ありがとうございます。
อาริกาโตโกไซมัส
ああ。
はい。え？
หืม
うーん。
มันไม่ขยับ
どうだろう。何？
มีตัวละครใหม่ โอ้โห ว่าแล้ว ฮารุกะ ซัง
ねえ。
มาแล้วเดเบก
ありがとうございます。
そうね。
え？ありがとうございます。
ไม่รู้เหมือนกันแต่ฟังออกอย่างเดียวพระเอกพระเอกพูดว่าอาริกาโตโกไซมัสฟังออกแค่นั้น
よし。
โอเคน้องหมีมาแล้ว
ねえ。
もちろんです。
เดินได้ยังไงได้แล้วแหละ
どうした？
あの。
ป้องกันความทรงจำไอวันอยู่เอาสมัย
ありがとうございます。
เออไอเด็กเวนอย่าบอกนะมึงจะทำพังอ่ะ part หน้าเรายังไม่ได้เจอไอเด็กเวนนะครับเราจะเจอเป็นโทยานั่นเองก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้แล้วไว้พบกันใน part หน้าสวัสดีครับ